ครับมาอีกข่าวหนึ่งครับในเรื่องของการสร้างการรับรู้ครับคุณศิวพรครับกรมประชาสัมพันธ์ผนึกกำลังทีมผลิตสื่อทั่วประเทศจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อการสื่อสารแผนประเด็นการประชาสัมพันธ์และการสร้างการเข้าถึงข่าวสารผ่านคลิปสั้น
ค่ะ
วันนี้ครับที่โรงแรม SC Park กรุงเทพมหานครนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการสื่อสารแผนประเด็นการประชาสัมพันธ์และการสร้างการเข้าถึงข่าวสารผ่านคลิปสั้นโดยมีนางทัศนีผลชานิโกและนางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแผนการประชาสัมพันธ์และการผลิตคลิปสั้นกว่า 260 คนเข้าร่วมการประชุมโอกาสนี้ครับนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายและแนวทางการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารภาครัฐผ่านสื่อของกรมประชาสัมพันธ์โดยมุ่งหวังให้บุคลากรกรมประชาสัมพันธ์สามารถพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตสื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อออนไลน์ในรูปแบบคลิปสั้นผ่านแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น TikTok นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนั้นสามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างกว้างขวางเข้าใจได้ง่ายดูสนุกและก็ไม่เป็นทางการทั้งยังครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น
ขณะที่นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้กล่าวนะคะว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะก็ประกอบไปด้วยบุคลากรด้านการจัดทำแผนงานประชาสัมพันธ์ แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ผลิตสื่อนะคะโดยเฉพาะสื่อดิจิทัลค่ะจากทั่วประเทศกว่า 260 คน เพื่อเป็นการมุ่งพัฒนานะคะแล้วก็จัดทำแผนบริหารประเด็น และการพัฒนาเทคนิคนะคะการผลิตสื่อควบคู่กันผ่านหัวข้อต่างๆในการอบรมแล้วก็การปฏิบัติเนี่ยเขาจะมีหลากหลายวิธีการอย่างเช่นการผลิตคลิปสั้นการสร้างการรับรู้การเข้าถึงนโยบายของรัฐการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ทั้ง 11 ด้านภายใต้พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลการใช้โปรแกรม CapCut ตัดต่อนะคะในคลิปสั้นให้น่าสนใจและก็น่าติดตามมากยิ่งขึ้นสำหรับในปัจจุบันค่ะหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์และสถานีวิทยุกระจายเสียงในภูมิภาคทั่วประเทศก็จะมีช่อง TikTok ของหน่วยงานรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่จำนวน 86 บัญชีด้วยกันแล้วก็มีผู้เข้าถึงนะคะรวมกว่า 7,624,474 ครั้งโดยมีช่อง TikTok ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอย่างเช่น NBT 2 HD New เป็นต้นค่ะ